อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ Nethuns นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในรุ่นของ Scuba ห้าร้อย นะครับผมซึ่งจะเป็นวัสดุที่เรียกว่าวัสดุ บรอนซ์นั่นเองนะครับก็คือรุ่นนี้ครับผม หลายๆคนอาจจะเคยเห็นตัว Nethuns ที่เป็นตัววัสดุบรอนซ์ที่เราเคยรีวิวก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างมีความแตกต่างกับรุ่นอื่นๆเท่าที่เราเคยเอามารีวิวนะครับ ปรับแสงให้ดีนิดหนึ่งนี่ครับผม ก็รุ่นนี้นะครับผมมีชื่อรุ่นรหัสว่า เอส บี ห้าสามหนึ่ง นะครับผม เอส บี ห้าสามหนึ่ง นะครับก็จะเป็นตัววัสดุตัวเรือนที่เป็นบรอนซ์แบบนี้นะครับผมแล้วก็จุดแตกต่างที่แตกต่างกับรุ่นอื่นๆก็คือตัวเซตเข็มแล้วก็หน้าปัดนะครับผมในส่วนของตัวเรือนครับตัวเรือนจะเป็นวัสดุบรอนซ์เหมือนกับรุ่นอื่นๆของตัว Scuba Bronze นะครับผมก็คือเป็นไซส์ สี่สิบสอง มิลความกว้างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวขาสาย ยี่สิบสอง มิลนะครับใช้สายยางที่ติดมากับตัวเรือนแบบนี้นะครับผมเป็นลายวอฟเฟิลแบบนี้นะครับ ตัวหัวเข็มขัดจะเป็นวัสดุบรอนซ์เหมือนกันนะครับผมอันนี้ห่อไว้แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ฝาหลังเป็น stainless steel สาม หก แอล นะครับมีการยิงเลเซอร์เอาไว้เดี๋ยวผมลองทาบข้อมือให้ดูครับ ส่วนของตัวบรอนซ์ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวบรอนซ์ สี่สิบสอง มิลที่ค่อนข้างใส่ได้ค่อนข้างสวยแล้วก็แนบชิดกับตัวข้อมือดีนะครับตัวเรือนมีความหนาเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวกันน้ำ ห้าร้อย เมตรที่มีระบบ Helium Escape Valve ด้านข้างตัวเรือนแบบนี้ครับ ลายขัดตัวบรอนซ์นะครับจะเป็นลายแบบ satin brush แบบนี้นะครับผมพร้อมกับระบบ Helium Escape Valve ตรงตำแหน่งก้านนาฬิกาที่เป็น stainless steel นะครับเป็นโครงสร้างที่ติดอยู่กับตัวเรือนเลยแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ automatic เลยนะครับผมสเปคอื่นๆครับผมตัวขอบ bezel รุ่นนี้นะครับหมุนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คลิกจะเป็นวัสดุอ่าเซรามิกนะครับสีดำที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะสามารถที่จะทนทานรอยแล้วก็กันรอยได้ดีนะครับแล้วก็สีดำที่เราเห็นเนี่ยไม่ซีดไม่จางนะครับผมก็เป็นวัสดุเซรามิกเหมือนกับในนาฬิกาชั้นนำรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะเป็นวัสดุตัวนี้เกือบหมดแล้ว สำหรับกระจกครับกระจกจะเป็นกระจกโดม sapphire นะครับผมมีความหนาพอสมควรเลยครับ สามจุดห้า มิลนะครับก็จะให้ความคลาสสิกของตัวนาฬิกานะครับผมเวลาใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยมันจะดูมีมิติมากขึ้นกว่านาฬิกาที่เป็น flat sapphire หรือกระจก sapphire เรียบๆทั่วไปนะครับผม นี่ครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะครับหน้าปัดมันจะเป็นหน้าปัดวัสดุอ่าจะเป็นลายขัดแบบ sunburst นะครับถ้าเราสังเกตดีๆก็คือตัวสีดำเนี่ยมันจะเป็นสีดำที่ไม่ได้เป็นดำสนิทนะครับผมจะมีลายขัดสวยงามอยู่ครับ marker ก็จะเป็น marker ที่นี่ครับผมจะเป็น marker สีพรายน้ำแบบวินเทจนะครับ ก็จะเข้ากับตรงขอบ bezel ที่เป็นวัสดุเซรามิกนะครับผมก็คือรอบๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นขอบพรายน้ำที่เป็นสีแบบโอเรเดียมด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็เราก็จะดูที่เซตเข็มนะครับเซตเข็มก็จะเป็นสีออกแนวสีทองนะครับผมแล้วก็จะแตกต่างกันในรุ่นอื่นๆถ้าเราสังเกตดีๆตัว Scuba Bronze ก่อนหน้านี้นะครับผมมันจะมีเซตเข็มที่เป็นเข็มเข็มเบนซ์ที่เหมือนกับ Rolex แล้วก็เข็ม Snowflake ที่เป็นสไตล์แบบ Tudor นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆเลยก็คือเป็นเซตเข็มที่ทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆเข็มวินาทีปลายเข็มจะเป็นคล้ายๆกับหยดน้ำนะครับ ดู detail ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับผมนี่ ตัวหน้าปัดนะครับอย่างที่บอกครับมันเป็น Black Sunburst ก็สีจะไม่ได้ดำสนิทนะครับมีฟอนต์คำว่า Scuba ห้าร้อย Bronze นะครับเป็นสีแดงอยู่ตรงด้านใต้ตำแหน่งตรง สิบสองนาฬิกาตรงนี้นะครับ ตัวหลักนาทีนะครับจะอยู่ด้านหลัง marker ด้วยนะครับผมก็จะมีหลักห้า สิบ สิบห้านะครับก็ทุกๆห้านาทีนะครับผมนี่ สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นประโยชน์เป็นแบบขันเกลียวนะครับผมสามารถที่จะหมุนคลายเกลียวได้เลยจะไม่มีวันที่เครื่องเป็น automatic เอ็น เอส สามสิบห้า จากทาง Seiko นะครับก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้างทนทานได้มาตรฐานจากทาง Seiko นะครับสามารถที่จะขึ้นลานมือได้เวลาที่เราคลายเม็ดมะยมออกมาแบบนี้นะครับหมุนขึ้นก็คือจะเป็นการขึ้นลานมือได้ด้วย แล้วก็เวลาที่เราตั้งเวลาครับผมดึงออกมานอกสุดเข็มวินาทีวินาทีจะหยุดเดินแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะแฮกเข็มวินาทีตั้งเวลาได้นะครับ นี่ครับความถี่เครื่องมันจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นเครื่องมาตรฐานจากทาง Seiko อยู่แล้วนะครับความถี่นี้นี่ครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมสายยางเท่านั้นนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ที่สนใจที่จะเปลี่ยนเป็นสายหนังเนี่ยก็สามารถซื้อเปลี่ยนจากข้างนอกได้เลยนะครับวัสดุบรอนซ์นาฬิกาแบบนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะนิยมที่จะใส่แต่งกับสายหนังเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับขาสายยี่สิบสองมิลครับเราสามารถที่จะหาสายหนังแบบนี้นี่นะครับมาลองทาบให้ดูได้นะครับนี่คือยี่สิบสองมิลครับเวลาเปลี่ยนมันก็จะเหมือนเปลี่ยนอารมณ์เหมือนกับได้นาฬิกาใหม่เข้ามานะครับ นี่ครับ สีตัวเรือนบรอนซ์เนี่ยมันสีมันจะสีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามการใช้งานหรือว่าสภาพอากาศที่เราเจอมานะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเราแต่งสายหนังแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับวัสดุบรอนซ์นี่ครับ สีโทนเข้มก็สวยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาบรอนซ์ที่ต้องการดีไซน์ที่จะแตกต่างกับแบรนด์อื่นเอ่อหมายถึงว่าโมเดลอื่นๆของทาง Nethuns ด้วยเลยนะครับผมเซตเข็มเป็นเซตเข็มที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นตัวเองนะครับผมหน้าปัดไม่เหมือนใครนะครับจะมีเลขสิบสองเลขสามเลขหกเลขเก้าเป็นพรายน้ำทั้งหมดนะครับผมราคาเปิดมาปกติราคาป้าย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็มีราคาโปรต่างๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมก็มาลองกันได้นะครับสำหรับตัว Nethuns Scuba ห้าร้อย Bronze รหัสตัวนี้นะครับ เอส บี นะครับห้าสามหนึ่งนะครับผมกันน้ำห้าร้อยเมตรสเปคครบนะครับได้ automatic นะครับทนทานครับผม เป็นเครื่องมาตรฐานด้วยงานตัวเรือนค่อนข้างที่จะดีครับ คลาสสิกนะครับใครยังไม่เคยมีนาฬิกาบรอนซ์ก็มาลองดูได้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ Nethuns รุ่นนี้ครับ
Stop.